สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 ค่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์มากับแบบฝึกคณิตศาสตร์เล่ม1เล่มเดิมนี้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเปิดมาที่หน้า 192 ก็192 ถูกต้องแล้วค่ะ ในหน้า 192 นี้จะเป็นแบบฝึกที่ 7.9 นะคะ แล้วก็ต่อจากเมื่อวานนี้ก็คือโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ตอนที่ 2 แล้วเนาะทีนี้นักเรียนลองมาอ่านโจทย์กับคุณครูนะคะ ว่า ข้อที่ 1 เขาบอกว่าแรกเกิดแก้วตาหนัก 3 กิโล ปัจจุบันแก้วตาหนัก 20 กิโล แก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะมาดูกัน แรกเกิดเลยแก้วตาหนัก 3 กิโลนะ ปัจจุบันแก้วตาหนัก 20 กิโล ทีนี้แก้วตา หนักเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ตรงนี้คือตัวที่เราไม่ทราบค่าว่าหนักเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ วิธีการคิดก็ทำไมคะ ถ้าเราไม่หาตัวทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าก็คือเอา 20 มาลบ 3คิดง่ายๆ ถ้านักเรียนมีส่วนรวมอยู่ตรงนี้คือ 20 ใช่ไหมคะ หาค่ารวมออกมาตรงนี้ ส่วนย่อยออกมาสิ ทีนี้นักเรียนทราบค่าอันนึงก็คือ 3 ทำยังไง 20 ลบออก 3 ก็นับ 3 ไปหา 20 ก็คือ 17 20 ลบไป 3 ก็คือ 17 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เราไม่ทราบค่าแสดงว่าแก้วตาหนักเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ 17 กิโลกรัมนะคะ เพราะ 17 บวก 3 เท่ากับ 20 นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ งงไหม งงแต่ก็ไม่เป็นไรอะค่อยๆฟังครูแล้วก็คิดตามเนาะเด็กๆเนาะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ ในข้อที่ 2 นี้เขาบอกว่าแม่ของขุนนี่นะ ขุนตัวอ้วนนี่นะคะ ซื้อเห็ดหอมมาเพิ่ม 11 ขีด ทำให้มีเห็ดหอม 18 ขีด เดิมแม่ของขุนเนี่ยมีเห็ดหอมอยู่กี่ขีด อ้าว อันนี้หาตัวไม่ทราบค่าอีกแล้ว เราไม่รู้ว่ามีเห็ด อยู่เท่าไหร่ ไม่รู้ แต่ซื้อมาเพิ่ม คำว่ามาเพิ่มคือบวก เพิ่มอีก 11 ขีด ก็เลยได้เป็น 18 ขีด ส่วนรวมคืออะไรลูก 18 ใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนมาหาส่วนย่อยกับคุณครู มันจะมีส่วนย่อย 2 อันนี้ ดูนะ อ่ะเราทราบค่าแล้วอันหนึ่งคือ 11 ทีนี้ 11 รวมกับอะไรล่ะ ถึงจะได้ 18 นี่วิธีการคิดนะ ก็เอา 18 ทำไมคะ มาลบ 11 อ่ะ หลังเลขหลังลบเลขหลัง วิธีการคิดอ่ะเลขหลังลบเลขหลัง 8 ลบ 1 ก็เหลือเท่าไหร่คะ 8 เราออกไป 1 ก็เหลือ 7 1 ลบ 1 ก็เป็น 0 นะ 18 ลบ 11 ก็เลยเหลือ 7 นะคะ ตรงนี้ก็ได้ค่าเท่ากัน ส่วนย่อยก็คือ 11 บวกกับ 7 ก็เลยได้เท่ากับ 18 เพราะฉะนั้นเดิมแม่ของขุนทำไมคะ มี เห็ดหอมอยู่ทั้งหมดกี่ขีดจ๊ะ 7 ขีดจ้าเขียนลงไปเลย ยากอยู่เนาะลุงเนาะ เพราะว่ามันคิดซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลยนะคะสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบนี่นะคะ มาดูในข้อ 3 นะคะ ใบบัวคาดคะเนน้ำหนักของกุ้งแห้งน้อยไป 2 ขีด ทีนี้ถ้ากุ้งแห้งหนัก 12 ขีด ใบบัวคาดน้ำหนักของกุ้งแห้งไว้กี่ขีด นะ คิดง่ายๆเลยลูก ถ้าสมมติเขาบอกว่ากุ้งแห้งเนี่ย ถ้ากุ้งแห้งหนัก 12 ขีด ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าคาดคะเนน้อยไป คำว่าน้อยไปก็คือเอาไปลบ 12 ลบเอาไป 2 เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ 10 เห็นไหม ตรงนี้ก็แสดงว่าใบบัวเนี่ยเขาคาดคะเนถ้าคิดเป็นส่วนย่อยส่วนรวมเนี่ยนะคะ จริงๆก็คือส่วนรวมอ่ะมันจะเป็นเท่าไหร่ลูก 12 ใช่ไหมคะ ส่วนย่อยของเขาก็คือเรามีอยู่แล้วเท่าไหร่ลูก 2 ขาดเท่าไหร่ อะไรบวก 2 ถึงจะได้ 12 ก็คือ 10 นะ เพราะฉะนั้นใบบัวเนี่ยเขาคาดคะเนน้ำหนักของกุ้งแห้งไว้เนี่ยประมาณ 10 ขีด เขาก็เลยคาดพลาดไป 2 ขีดนะคะนี่ก็เป็นวิธีการคิดที่ค่อนข้างจะสับสนเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องที่ยากนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นการคิดขั้นสูงเลยเนาะ อย่างนี้นักเรียนตั้งใจฟังคุณครูให้ดีแล้วพยายามลองคิดตามนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในตอนที่2เนี่ยคุณครูคิดว่าเดี๋ยวเราเปิดเทอมมาเนาะเราจะต้องมาทบทวนในเรื่องนี้ซ้ำอีกเพราะว่าคุณครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะยังค่อนข้างสับสนแล้วก็ยังงงๆอยู่ในเรื่องนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกค่ะคณิตต้องคิดทุกวันนะคะเป็นการฝึกสมองค่ะแล้วกลับมาพบกับครูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ